ผ่าเข่าโดยใช้เครื่องนำวิถีทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการจำลองการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมโดยใช้เครื่องจำลองวิถีในการเพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการลงทะเบียนจุดต่างๆของเข่าข้างที่เราจะผ่าตัดนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างกระดูกเทียมนะครับนะอันนี้เราก็ทำการลงทะเบียนตรงบริเวณของกระดูกนะครับที่บริเวณหัวเข่านะครับการนะลงทะเบียนนะจุดที่จะผ่าตัดนะครับ โดยลงทะเบียนตั้งแต่หัวเข่าสะโพกแล้วก็ข้อเท้านะครับ เพื่อจะได้แนวกระดูกที่ตรงนะครับ ตรงนี้นะฮะเราอันนี้เป็นตัววางแผนสำหรับการวางข้อเทียมนะที่จะเอาไปชิดกับกระดูกเนี่ยว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเบอร์นะที่ไอจะมาตัดกระดูกนะครับ ก็คือการกรอกระดูก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอตัวนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในกระดูกเนี่ย หัวมันจะโผล่ออกมาหัวเบลอจะโผล่ออกมา ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราออกมานอกกระดูกตรงนี้เป็นเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยกดยังไงกระดูกก็ไม่ไอตัวเบอร์ก็ไม่ออกมา อันนี้คือเป็นความปลอดภัยของระบบ ในการนำวิธีในการเจาะ ตอนนี้นะเป็นการตัดกระดูกนะเราจะตัดกระดูกส่วนของ ปลายกระดูกนะครับที่ข้อเข่านะฮะอันนี้คือหมายว่าตัดเสร็จก็จมนิดเท่าไหร่ความลึกเนี่ยตัว
อาจารย์กดนี่ไหมครับ
เบลอจะเป็นตัวกำหนดความลึกอยู่แล้วนะฮะ
ที่เหลือแล้วก็ไปจม
งั้นถ้าเกิดว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการผ่าตัดเพื่อระบุตำแหน่งในการวาง โลหะและก็ในการตัดกระดูกเพื่อความแม่นยำถ้าถามว่าความแม่นยำนี้ได้อะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าความสมดุลของกระดูกกับเส้นเอ็นดีมันก็ทำให้วัสดุนี้อยู่ได้นานก็โอกาสสึกก็น้อยก็ลดโอกาสในการผ่าตัดเป็นข้อเทียมใหม่